สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าวันนี้แม่กินข้าวกับกะเพราไก่คั่วค่ะกะเพราไก่คั่วเพื่อนๆจ๋า ไปได้มานี่เพื่อนๆกะเพราไก่คั่วนี่เป็นแบบนี้นะแต่ไข่เจียวนี่แม่ทอดเพิ่มเองนะ ของเซเว่นเพื่อนๆไข่เจียวทอดเพิ่มเองเพื่อนๆจ๋านี่ ไหม้ไปนิดนึง นะคะนี่ กะเพราไก่คั่วนะเขาบอกกะเพราไก่คั่วเพื่อนๆ โอ้ย อืม ไข่เจียวโปะเอง วันนี้ขายได้ ก็ สิบห้าออเดอร์เพื่อนๆ สิบห้าออเดอร์พันกว่าบาท แต่ไม่รวมกำไรนะคะยังไม่ได้กำไร เพราะว่าอันนี้ขายคือคนรู้จักแล้วก็เอาไปส่งที่ทำงานคุณพ่อ แล้วก็คนรู้จักพวกพ่อค้าแม่ค้า ที่แม่ไปอุดหนุนเขาเขาก็กลับมาอุดหนุนแม่มัน คือเราช่วยกันซื้อช่วยกันขายเพื่อนๆแม่ซื้อน้ำเขาใช่ไหมกาแฟเขาก็มาอุดหนุนข้าวแม่ มาอุดหนุนยำแม่พูดผิด แล้วก็คนที่รู้จัก ที่รู้จักก็ช่วยกันอุดหนุนเพื่อนๆกินทุกวันมันก็เบื่อเนาะเขาก็นานๆกินทีอยากกินเขาก็กิน ไม่อยากกินเขาก็ไม่กินเพราะกินทุกวันอ่ะของทุกอย่างกินทุกวันมันเบื่อ เรายังเบื่อเลยเพื่อนๆกะเพราไก่คั่วกับไข่เจียวทอดเองจ้ะแล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มของเมื่อวาน เดี๋ยวเพื่อนๆน้ำพริกหนุ่ม แคบหมูก็มี ซื้อมาตลาดนัด โกสุมเพื่อนๆจ๋านี่ช่ำๆอืม น้ำพริกหนุ่มอร่อย รสชาติดี อืมอร่อยเพื่อนๆ อร่อย แซ่บ ลองกินดู คุณพ่อก็เคี่ยวน้ำตาลแกะข้าวโพดไปซื้อวัตถุดิบมาเตรียมพร้อมแล้วเพื่อนๆจ๋าใครอยากกินอยากสั่งได้เลยตอนนี้ของไม่มีขาดและสแปร์ไว้ในบ้านเพียบวัตถุดิบ วันนี้เพื่อนๆคุณพ่อสั่งเยอะ ยำที่แม่ขายอะพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้วันเสาร์ปุ๊บเท่ากับขายมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ วันนี้ยอดดีที่สุดเพื่อนๆวันนี้วันศุกร์ยอดดีที่สุด อืมกะเพราไก่คั่วค่ะ อันนี้ไข่เจียวนี่ทอดมาใส่เองนะคะไม่มี ถ้าเปิดไลน์แมนก็น่าจะได้ลูกค้าเยอะกว่านี้เพื่อนๆช่วยๆกัน ลูกค้าแถวบ้านด้วยรับเป็นเงินสด ไลน์แมนก็ผ่านแอปอย่างเงี้ยเพื่อนๆได้สักวันยี่สิบออเดอร์สามสิบก็ก็ดีแล้วเพื่อนๆมีกำลังใจ เพราะว่าเราขายในบ้าน เราไม่มีร้านข้างนอก กะเพราไก่คั่วเซเว่นอร่อยนะเพื่อนๆลองลองไปหาซื้อดู รสชาติดี อร่อย เหนื่อยเหมือนกันเพื่อนๆแม่ ขาก็ไม่ค่อยดีอยู่ๆก็เป็นรองช้ำไม่หายสักที อื้อหือ น่าทานนะเพื่อนๆดู กะเพราไก่คั่วกินกับไข่เจียวที่บ้าน อร่อย วันนี้แม่เก็บร้านสามทุ่มเพื่อนๆ กะเพราไก่คั่ว อืม จะหล่น เหนื่อยแต่มีความสุข อีกเก้าวันโรงเรียนเปิดกันแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ลูกแม่เปิดวันที่สิบสาม
ร้อน
สิบสามนี่เหมือนเขาจะให้มัน balance กับตัวรถจะติดนะเพื่อนๆ เพราะโรงเรียนใกล้เคียงอยู่เพียบเลย คุณพ่อทอดหมูสามชั้น เขาเรียกว่าอะไรหมักไว้หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วเพื่อนๆนี่ หมูสามชั้นน้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ดก็มี กินกับข้าวเหนียวกินข้าวอุ้ยแซ่บแบบเพื่อนๆ แซ่บแซ่บแซ่บมีแต่ของแซ่บๆมันอยู่ได้แค่ได้ข้าวเหนียวแจ่มเลยนะเนี่ย โอ้ตายน่ากิน หมูสามชั้นเพื่อนๆ หมักเอาไว้เป็นอาทิตย์แล้ว รู้สึกมันเศร้าๆเหงาๆหงอยๆเพื่อนๆเดี๋ยวเป็นเพราะแม่เหนื่อยไม่ค่อยสบาย กะเพราไก่คั่วนี่ไข่เจียว แม่ซื้อมาไว้หลายวันแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเสีย ก็เลยเคลียร์กินของเก่าให้หมดก่อน วันนั้น แต้มเหรียญมีเยอะก็เลยไปแลกเอาเหรียญไปแลกใช้แทนเงินสด แม่เจ้าชอบสะสม All Member ค่ะ แล้วไปแลกซื้อพวกนมพวกของใช้ให้ลูก อืมของวันนี้ลูกเขาอยากทานไข่กระทะเพื่อนๆ ไข่กระทะ อร่อยเพื่อนๆจ๋า เนี่ยอาจจะเหนื่อยๆบวกกับอากาศร้อนด้วย อืม น้ำเปล่าค่ะ เทน้ำเปล่าใส่ค่ะ เดี๋ยวพ่อจะติดป้ายหน้าร้านแล้วคนจะได้กล้าสั่ง เพราะบางทีเขาเดินเดินผ่านเขาคิดว่าแม่ ทำกับข้าว บ้านตรงข้าม น้องเขาคิดว่าแม่ทำกับข้าว เขาก็เลยมาถามแม่เลยต้องเดินไปบอกเขาว่าแม่ขาย เราไม่กล้าไปบอกเขาเพราะเราย้ายเพิ่งมาอยู่ใหม่ใช่ไหมล่ะ เราไม่รู้จักเขา แต่เขาซื้อยำแม่กินไปสามครั้งแล้ว แม่เดินไปบอกเขาว่าน้องอยากกินยำสั่งได้นะ เพราะแม่เคยขายอยู่ไง เพื่อนๆดูสิหมูทอดน่ากิน ถ้ารู้อย่างนี้ว่าคุณพ่อทอดแบบเนี้ยแม่ไม่กินกะเพราหรอก เอ้ยไม่กินกะเพราคั่วไก่หรอก แช่ไว้ก่อน อันเนี้ยจ้ำกับข้าวเหนียว แต่ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ แล้วก็หรือว่าน้ำพริกตาแดงก็อร่อย แต่แม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดของโลตัส อืม อิ่มแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า รู้สึกเพลียๆเหนื่อยๆปวดขา ไม่ค่อยสดชื่นแล้วบวกกับอากาศมันร้อน กะเพราไก่คั่วจ้ะเพื่อนๆจ๋ากะเพราไก่คั่วตอนแรกคิดว่าเป็นหมูนะเนี่ย อืม กินกับซอสพริกเหรออร่อย หมูสามชั้นถ้าไปร้านอาหารคนจีนเนี่ยเขาจะจิ้มซอสพริกเนาะ แม่ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากดูช่องแม่ด้วยนะคะ